อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันว่าได้ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ได้อย่างปลอดภัยไม่เกิดการบาดเจ็บหรือตกต้นไม้หรือมีความหวาดกลัวระหว่างที่ท่านกำลังปีนขึ้นต้นไม้ทำนายว่าตัวท่านเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายในหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นหรือมีโอกาสที่ตัวท่านอาจจะได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่งเลขสามและเลขเก้า หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอ เพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรี สุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งใจทุกประการ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ